บันนี้เราอาจารย์จะมาสอนต้อในบทที่๒๕เนาะสำหรับบทที่้านี้อาจารย์จะโฟกัสอยู่ที่พระลังงานามห้อนหรือปริมาณามหอนนะ้อเนาะสำหรับปริมาณคม horn น,นิยามของปริมาณาม h ้อนไม่หยังปริมาณขม h ้อน m มนปริมาณที่วัตถุ h ับเอาหรือเพออ เพื่อฮหดให้อุณหภูมิลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนาะในหนึ่งองศาแมนปริมาณที่เห็นวัตถุรับเอาความร้อนหรือแผ่ความร้อนออกและฮ็ดให้อุณหภูมิของมันเปลี่ยนแปลงหนึ่งองศาเพื่อเอ้นว่าปริมาณความร้อนต้องหนึ่งองศาขึ้นไปเนาะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอ่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของวัตถุนั้น เพิ่นจึงเอิ้นว่ามีการฮับหรือส่งปริมาณความฮอนเนาะเพื่อนเขียนไว้อยู่ในเนื้อในนี้เลยให้ชื่อว่าความฮอนที่วัตถุฮับเอาหรือแร่อ,ออกเฮ็ดให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนาะนี่ๆเพิ่มขึ้นหรือลดลงแมนปริมาณความฮอนเด้อวัตถุหักฮอนขึ้นฮอนขึ้นก็นคืออุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงจากเนื่ององศาเป็นแปดองศาจากสององศาเป็นหกองศาจากสิบองศาลงมาเป็นสององศา ก็แม่นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของมันเมื However, ่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแสดงว่าวัตถุนั้นจะฮับหรือคายความ้อนเนาะเดี๋ยวเราไปว้ากันอีกบันหนึ่งสําหรับการฮับหรือคายความ้อนสำหรับสูตรปริมาณความ้อนเนาะหรือสูตรพลังงานความ้อนปริมาณความ้อนนั้นเรามีสูตรก็คือ Q เด้อมีสูตร Q นี้เท่ากับ c m delta t เนาะ Q เท่ากับ c m delta t อ่ะนักเรียนอาจจะถามว่าเนาะตัวนี้ ไซเป็นที่หญ่บ่หรือที่น้อยสำหรับตัวนี้เนาะอาจารย์อยากแนะนำอย่างที่เราจะใช้เป็นที่หญ่เป็นแกนวินก็ได้หรือเป็นองศาเซลเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันมีเดลต้าทียูก็คือระดับเปลี่ยนแปลงถ้ามีระดับเปลี่ยนแปลงให้พวกเจ้าเข้าใจว่าถ้ามีระดับเปลี่ยนแปลงอยู่ในนี้แสดงว่าถ้าเป็นองศาแกนวินหรือองศาเซนซิอุสก็ใส่ได้แต่มาตรฐานแทบเป็นองศาแกนวินเดอ้อเนาะแต่ถ้าเราสามารถใช้บางคนถามอาจารย์ใช้องศา เซได้เลยบอนาะองศาเซนซิวูได้เลยบอเพราะว่ามันเอาคือกันอาจารย์ตอบเลยว่าไดเนาะถ้าเราใช้เป็นองศาแกนวินหรือเป็นองศาเซนซิวูก็จะเอาคือการเต้มมาตรฐานในการคิดไรเกี่ยวกับขวอมร้อนเนาะให้พวกเจ้าช้เป็นแกนวินมาตรฐานแต่สาหรับการคิดไรจริงๆมันสามารถใช้เป็นเซนซิวูดได้เนาะอ่าสาหรับตัวนี้เนาะให้เข้าใจว่าที่ที่แย่ในน่ะเดลต้าที่น่ะม e นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงของต่ละวัตถุวัตถุฮับ เนาะเอาก็มาเบื้องว่ามันทับเอาฮันมันเปลี่ยนอุณหภูมิเท่าไหร่มันส่งความฮอนออกหรือวัตถุหันไขความ้อนออกการให้ศึกษาเบิ้งว่าความฮอนที่มันแผ่ออกันะมีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปศึกษากันในโจทย์อีกบันหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไงอ่ะในข้อโจทย์ในข้อนี้เนาะในบทนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างยกโจทย์ให้พวกเจ้าเบื้องเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายแต่ละอันก่อนว่ามัน็นอย่างคิวให้ชื่อว่าคิวเป็นปริมาณความฮอนของวัตถุ ที่แพร่ออกที่ส่งออกหรือรับเอาหัวน่วยมันจะเป็นจุนหรือกลอรี่ ri. เป็นหัวน้วยของพลังงานฮาแหละเดอเพราะมันเป็นพลังงานขมฮอนแล้วซีนี้ไม่อย่างซีนิแมนปริมัน,มนขมฮอนจำเพาะของวัตถุแต่ละวัตถุเนาะแต่ละวัตถุมันมีพิังงานขมฮอนบอ่บเท่ากันและแบบการคิดไล่ก็บ่คือกันบางโจทย์เพ่นอาจจะให้หัวน่วยเป็นกลอรี ri. บางโจทย์พจนจะให้หัวน่วยเป็นจุน แล้ในการคิดไล่ในระบบยูนกับระบบแกลอรี่นี้มวลสารปริมาณของพอนจำเพาะนี้ก็ใซตตั้งกันค่ามันบ่คือกันเนาะเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวอาจารย์จังจะอธิบายอีกเรื่องนึงในในปื้มหัวนี้เพิ่นบอได้อธิบายเนาะในสันมหบ่ได้อธิบายมันจะมีอยู่ในหมออื so ่นเนาะอาซาอาจารย์เคยสอนในยูโมหน่าจะมีเนาะยู่มหจะมี2ระบบแล้วก็อยู่ใน สันมอปึ้มลักสูดมอเจนหัวเก่าก็มีเนาะตัวนี้อธิบายให้ะระดับมหาลัยเพื่อนก็จะมีอธิบายให้เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาอธิบายทีนึงเนาะวันนี้เพื่อนบอได้เพื่อนบอดด้ให้มาทางสองระบบเพื่อนให้มาเพียงระบบเดียวเด้อสำหรับระบบนี้เราก็เข้าใจว่าเนาะซีเนเมนของแตะละวัตถุนี้คือตารางเนาะตารางนี้เห็นบอกเพื่อนให้ตารางปริมาณคม horn จำเพาะของแต่ละวัตถุนี่บูคือกันตัวอย่างฮฮโดรเจนเนาะเอาเอาน้ำซะเอาน้ำไก่เคียน,น้ำนี้จะมีซีจุด นึ่งแปดเนาะโมเมนต์มีแต่เท่านี้ได้เทาค่าสี่จุดหนึ่งแปดแล้วมาคูณให้สิบกำลังสามยูนโตยูนกิโลกรัมแกนวินเนาะขอโทษคูณให้สิบกำลังสามยูนโตกิโลกรัมแกนวินอันนี้มันเขาเขียนเอาค่ายอยู่ในนี้แล้วเขาต้องมาเอาคูณสิบกำลังสามใส่ตึมเวลากิดไรเนาะบพรันผลออกมามันออก,อกตามค่าเป็นจริงเ no. นาะนี่นี่นี่ให้เบิรงเดอว,วิธีการเบิ้งตตลาด เอาคาดอยู่ในต,ตารางนี้แล้วเนาะตัวอย่าง4.18นี้ต้องเอามาคูณให้1ิปกำลัง3ยูนต่อกิโลกรัมแกนบินหรือบางตำราเพื่อนโบเขียน10ปกำลัง3ยูนนี่นะเนาะเพื่อนจะเขียนว่าหัวน่วยของมันจะเป็นกิโลยูนต่อกิโลกรัมแกนวินเนาะแล้วมันใส่4.8เลยเพะเพื่อนเพื่อนเป็นกิโลยูนแล้วแต่ถ้ามาตรฐานก็คือหัวน้วยมันจะเป็นยูนเฮาต้องไปเอาระบบนี้ไปใส่เด้อแน่นี่น,น,นี่เห็นบอ ในเล่าเห็นบอกเล่าปริมาณคอมพอนเฉพาะก็จะตั้งไปเนาะจะปริมาณคอมพอนเฉพาะของมันจะอยู่ที่สองจุดห้าศูนย์เนาะสองจุดห้าศูนย์เห็นบอกคูณสิบกำลังสามยูนต่อกิโลกรัมแกนวินเห็นบอกค่า,าม,มันจะตั้งกันเนาะฉะนั้นเขาเคยได้ยินเพื่อนว่าต้มเหล้าเ,าเป็นอย่างคือเอาเหล้าไปต้มเพราะว่าเวลาเราไปต้มนะเนาะเวลาเราต้มไปแล้วไอที่น้ำเหล้านะน้ำเหล้าที่ปนอยู่กับน้ำปนกับคี้ ปนกับเข้าอยู่ในมอตมเหลาันมันจะระหเะะหยไอออกนอะระเหยไอออกซึ่งอาเหล้าหรือ e ol, เอทานอลนาะเหล้านี่มันจะมีได้รับปริมาณามห้อนต่ามันก็จะสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้ซะนะเหล้ามันจะฟดไวกวัวน้าเนาะตัวนี้ให้พอ้อใจอ่ะสาหรับข้อนี้เดียวอาจารย์เป็นเบื้องในโจทย์ที่อาจารย์ตั้งขึ้นมาเนาะโจทย์ที่อาจารย์ตั้งขึ้นมามีอยู่ว่าอ่านเดียวให้ให้ทุกคนบิางกัน โจทย์นี้อาจารย์ตั้งขึ้นมาว่าจงซ่องหาปริมาณความหอนจำเพาะที่เ็ดให้น้ำสาวองศาเซอ้อนขึ้นเป็นน้ำแปดองศาเซอหัวน้ำน้หนักหัวน้ำมีน้ำหนักสกิโลกรัมอ่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้เขามาเบิงน้ำกันเนาะก็คือใช้สูตรเลยตัวนี้นอเบยากบยากคือบทต่อไปเราสามารถใช้สูตรเลยได้ก็คือเขามีไม่ยังอ่าสูตร q เท่ากับ c m d e ต t a t เขาก็นำไซสูตรมาใส่เลยเนาะเขาก็จะได้ q เท่ากับ c c นี่เป็นเท่าไหร่ต้มน้ำน้ำ c เขามีแล้วเนอะอ่าอยู่นี่ c จุหนึ่งแปเด้อ c จุดหนึ่งแปดคูณซิปกำลังสมยูนต่อกิโลกรัมแกนวินเขาก็จะได้มวลสารของมันมาเลยเนาะอ่ามวลสารของมันเท่ากับเท่าไหร มวลสารของตัวนี้เท่ากับมวลสารจำเพาะเนาะปริมาณามขอนจำเพาะขอโทษเลยลย่ะปริมาณขม้อนจำเพาะก็จะได้อยู่4.18คูณ10กำลัง3เนาะอ่าเป็นค่าเรงหัหน่วยบสไซก็ได้แล้วมาคูณให้เท่าไหร่คูณให้มวลสารเม็นสองเมนเ้นบอแล้วคูณให้คูณให้รับการเปลีป่ยนแปลงของน้ำเนาะเราก็จะได้ตัวนี้แม่น8 0ดซิลบสาว เป็นอตัตราเป็นแปลงของน้ำเนาะเขาก็จะได้ควนี้เท่ากับ4.18คูณ1ิกำลังลบ3คูณ2ออกอยู่8.36เนาะคูณ10กำลัง3คูณให้ตัวนี้เอาเท่าไหร่60แมนบ่เขาก็60มาคูณให้ตัวนี้นก็ออกมาว่า Q เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นคําตอบของมันเนาะตัวนี้เป็นวิธีการคิดไล่แบบง่ายๆเนอะอาจารย์ยกเป็นตัวอย่างให้สําหรับคนนี้เนาะเดี๋ยวพวกน้องอยากเข้าใจตืมให้พวกน้องไปคิดไล่บุญัดเอาแล้วอาจารย์จะแนะนําให้อีกบันหนึ่งเนาะอ่า